สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูไม้สายทุ่ง ช่องอีสานอินดี้ครับ ถึงยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ในช่วงเย็นๆ แบบนี้นะครับ ของแต่ละมื้อครับ หรือช่วงที่กระผมว่างนะครับ หรือได้ไปทำกิจกรรมนะครับ จะมีคลิปให้พี่น้องได้รับชมเป็นประจำนะครับ แทบทุกมื้อเลยนะครับ บางมื้อไปแต่ว่าบ่ได้อัดก็มีนะครับ เพราะว่าบางมื้อก็ต้องเร่งงาน เร่งงานก็เมื่อยนะครับ <laughs> บ่ได้อัด บ่ได้บันทึกมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ครับ แต่ละมื้อผมมีงานมีกิจกรรมทุกมื้ออยู่แล้วนะครับ เฮ็ดหยังแน่นะครับ บ่ว่าจะเป็นทางบ้านนะครับ หรือทางโรงเรียน งานสังคมต่างๆ นะครับ มีอยู่เป็นประจำทุกมื้อนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆ แบบนี้นะครับ นี่ตะเว็นสิตกดินแล้วนะครับ พาพี่น้องมาลุยนะครับ แปลงอ้อยนะครับ มื้ออื่นสิมาฉีดยาอ้อยนะครับ มื้อนี้เอาน้ำถังมาแล้วล่ะนะครับ น้ำในถังมาแล้วพี่น้อง นี่นะครับ น้ำในถังมาแล้วนะครับ ครับ ก็ยังพอดีตกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ มาแล้ว นี่ ฝาตั้งเข้านะครับ นี่ ตั้งเข้ามาแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ มื้อวานนี่ก็ตก มื้อคืนนี่ก็รินๆ นะครับ ตกมาสามมื้อแล้วนะครับ ติดต่อกันสามมื้อแล้วนะครับ ดินก็ถือว่าลงขีดได้นะครับ เพราะว่าแดดอีหลีอีหลอพี่น้อง บ่ครึ้มจักเทื่อเบิดมื้อนะครับ <laughs> เบิดมื้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตกดินแล้วพี่น้อง นี่ <laughs> ครับ มาเล็มหญ้านะครับ มาเล็มหญ้าไปจักหน้อยนะครับ บัดนี้สิลงไปแปลงข้างล่าง ข้างล่างพู้นนะครับพี่น้อง อยู่ข้างไกลเลย เก็บรายละเอียดท่านี้ก่อนจักหน้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาน้ำลงมาไว้แล้วนะครับ พอลงแล้วไปย่างเบิ่งข้างล่าง ข้างล่างบัดนี้ไปเห็นหญ้านี่ งามคักอีหลีพี่น้อง เพียงหัวเข่านี่ล่ะ หนาตึ๊บ ออกดอกจนแก่แล้วก็มี แป๊บเดียวนะครับ ผมบ่ได้ไปมันจัก 2 อาทิตย์นี่แหละ หลายๆ นะครับ นี่ที่ขีดแบบไรว่าน้ำก็อยู่เลิกๆ กับน้ำเมษาแต่อยู่เลิกๆ พุ้นนะ น้ำมีน้อยเดียวหนึ่งมาเนี่ย เหี่ยวขึ้น เหี่ยวขึ้นมาเนี่ย ก็สิเต็มถังมาเนี่ย ต้องไปเตรียมไว้ก่อนพี่น้องครับ มื้อสิมาขีดสิมาหาน้ำที่นี่บ่ไหวพี่น้อง วันนี้เอารถแก่ไปข้างล่างก็บ่ได้นะครับ เต็มบ่ละอ้อย เข้ามาบ่ได้ ไปบ่ได้แล้วนะครับ อ้อยนี่นะสิอยู่ประมาณจัก 4 เดือนนะครับ 4 เดือน นี่ผมเตรียมปุ๋ยไว้แล้วนะครับ สิลงใส่ปุ๋ยแล้วรอฉีดยาฆ่ามันส่วนที่เหลือแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนเลยที่ค่อยสิลงฉีด เตรียมไว้แล้วล่ะ เตรียมปุ๋ยไว้แล้ว สูตร 21 6 โอ้ 21 78 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบ่รู้พี่น้องใส่สูตรเดียวกับผมบ่นะครับ <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แนะนำได้นะครับว่าช่วงประมาณเดือนนี้สิจักเดือนจักเดือนเนี่ยครับ สิใส่สูตรใดแน่ อันนี้ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ดินเหนียว บ่ดินทรายครับ ดินเหนียวครับ บอกพี่น้องมาก่อนเลย ดินเหนียวนะครับ แต่บ่ชำนาญนะครับ บ่มีความรู้ในด้านปุ๋ยพอปานใดนะครับ รู้แต่ว่าสูตรเท่านั้นล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นจั่งใดล่ะ <laughs> บ่ชำนาญเด้อพี่น้อง พยายามที่จะเอามาทดลองมาก่อนนะครับ ว่าดินเหนียวนี่ อ้อยประมาณช่วงนี้ใส่สูตรใดสูตรใดนะครับ เรามีความรู้ก็สามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เป็นความรู้ให้พี่น้องท่านอื่นนะครับ เข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้นะครับ ต่อๆ ไป ฝากพี่น้องไว้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นไปเลี้ยวๆ เข้าไปนะครับ ในป่าอ้อยนะครับ เห็นใบแหมๆ นั่นละ ผมฉีดไปช่วงประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ใบมันแหมนะครับ เพราะว่าอันนี้บ่แม่นยาเผาไหม้นะครับ เผาไหม้บ่มีนะครับ เป็นยาธรรมดานี่ละ แต่ว่าความเข้มข้นของยานะครับ อันนี้หญ้ามันสูงนะครับ สิไปฉีดต่ำก็บ่ได้นะครับ มันก็บ่ถูกหญ้า ก็โห้ยไปนำใบอ้อยนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนข้างล่างสลับกันไปนะครับ อันใดถูกหลายก็แหมหลายนะครับ หม่องใดบ่ถูกก็คือหญ้ามันน้อย มันเตี้ย มันก็บ่ถูกใบอ้อยนะครับ แหมไปนะครับ อันนี้ก็ฟื้นคืนแล้วล่ะ ฟื้นคืนแล้วสิมาถืกอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่ถูกหลาย อันนี้ไปถูกหน่ออ้อยนะครับ หน่ออ้อย อ๋อ หน่ออ้อยกำลังเริ่มหลายนะครับ อ้อยเริ่มมีป่องแล้วล่ะ เริ่มมีป่องมีนั่นขึ้นมาแล้ว หน่ออ้อยก็หลายนะครับ หลายเดือน อ้อย 4 เดือนแล้ว บางช่วงนี่ท่วมหัวแล้วนะครับ บางช่วงก็เพียงหัวเข่า <laughs> เพียงหัวเข่านี่คือหญ้ามันหลายครับ หญ้ามันหลาย แล้วผมพาไปย่างเบิ่งกลางๆ นะครับ หญ้ามันหลายนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่ผมขีดไปนั่นนะครับ นี่ครับ ตายไปแล้ว พี่น้อง เห็นบ่หญ้า เต็มเลยครับ เต็มเลย เต็มเลย หญ้าที่ขีดไปมันหลาย หนาหลายนะครับ ขีดบ่ตายเบิดครับ เดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ให้มันเบิด บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยปล่อยเลยบัดนี้พี่น้อง ปล่อยเลยบัดนี้ บ่เข้าไม้แล้วพี่น้อง จะใส่ปุ๋ยบัดนี้ เฮ็ดหลายเฮ็ดหลาย เลียบ่ไหวนะครับ ราคายาพวกก็ไปหลายแล้ว ค่ายา ค่าปุ๋ย ค่ารถไถ รถปลูก น้องเบิดไปหลายหมื่นแล้วนะครับ มีแต่เงินทั้งนั้นนะครับ ลงทุนไป รอมาก่อนนะครับ จักปี 2 ปีเบิ่ง มีเงินทุนก็สิได้รถไถนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับผมนำแล้วกันครับพี่น้อง <laughs> หาวิธีซอยผมนำเด้อนะครับ ที่ติดตามชมคลิปชมวิดีโอผมอยู่นะครับ เฮ็ดไปเลยพี่น้องเนาะ คนชอบการเกษตรนะครับ ชอบลงทุ่งลงทา ไฮ่ลงนานะครับ จะเป็นรถไถรถแมคโครนะครับ จะถ่ายคลิปมาฝากพี่น้อง <laughs> ครับ ไปพบพ้อพบเจอหม่องใดนะครับ หลายอย่างนะครับเนาะ รับชมกันครับในคลิปแต่ละกิจวัตรประจำวันผมเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ ฝากพี่น้องติดตามแล้วกันนะครับ มีทางโรงเรียนนำเด้อนะครับ แทรกเข้ามาในของการเกษตรนำ อาชีพอื่นๆ นะครับ ทั่วๆ ไปที่ผมไปพบไปเจอไปเห็นมานะครับ หม่องใดที่อยากให้พี่น้องได้รับชมกัน พี่น้องเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาหม่องใดเนาะครับเนาะ เห็นไปขี่รถผ่านไปก็สิ โอ้ เข้าท่านะครับ ได้รับความรู้ เห็นวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันแน่แต่ละมื้อ แต่ละช่วง แต่ละพื้นที่นะครับ ที่มาให้พี่น้องรับ ถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมกัน ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ ทั้งสองช่องเด้อ ช่องครูไม้สายทุ่ง อีสานอินดี้ ช่องยูทูบนะครับ ทางเฟซบุ๊ก ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับ กดแชร์นะครับ แล้วก็ลืมกดลูกกระดิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากบ๊ายบายพี่น้องเด้อนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ